กราบสวัสดีตอนเช้าพี่น้องปองปายเบิร์ดสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอกบาทเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิไปเอาแม่นางเนาะไปซอยงาน อ่าร้านบ่าวเอื้อเนาะลูกไอ้นาวเนาะ เออไอซีก็เลยว่าเออมากินข้าวปุ้นกัน งานซะ บ้านซะแสงซะก่อนนะเพราะว่ามื้อนี้นะบุญบ้านนาหอยปังจ้าบุญบ้านสาวันเนาะเออก็เลยมาแวะกินข้าวปุ้น เนาะจังลงไปเอานางกันละกันพี่น้องจ้าเพราะว่าเอยซีกับ ลิโอมาทาแล้วจ้าเนาะมาปลุกกินว่าซั่น <laughs> ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งจ้าเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ฮอดดอกจ้า
สวัสดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
สบายดีจ้า มากินข้าวปุ้นเฮือนสวรรค์พี่น้องจ้ามื้อนี้บุญบ้านนาหอยปังนะจ๊ะ
แม่มาหาเรากินข้าวปุ้นก่อนจังไปซอยเวียกค่ะ
มาหาเรากิน
ปล่อยให้เจ้าภาพเขาเจ้าเฮ็ดไปก่อน
นะจ๊ะ ซอยกะจังซอยอันนี้มากินต่อ
กะ ฮอดเพิ่นขาดงัวบ่แหละเฮาจัง
จังสิไปเนาะเพราะว่าค้างว่าก็ตอนแรกกูตะบะ
ไป เออสบาย
เออ
ใบซองใบสามผมจักเผื่อเขาเจ้ามา
ความหักมินิมอลของพวกนางนะจ๊ะขนาดถ้วยสามเนาะเออ
ต้องได้นอน
บุญบ้านได้กับบ้านนั่นจ้ะขอบคุณ
ไปขึ้นไปละ เจ้าแห่ก็มาเปิดมาปฐมมาเลย
มาพบกันแต่เช้าอุบอ
มาปลุกกิน
ดูน้ำถึงปากหน่อย
น้ำอะไร
น้ำไก่
น้ำกบเหรอ
ไก่โรยยั่ว
กบมันอึดเราปุ้นสิไปซื้อผู้ใดสิไปได้เห็นน้ำเขาปุ้น
เดี๋ยวว่าเห็ดน้ำกบเฮ้ย
คันกบไล่ไปใส่เห็ดอยู่เลยเนาะแห้งหายาก
จ้า ประกาศหาเจ้าภาพด้วยคุณแสงสิปิดหานละปิดเด้อ
แทงว่า
นะจ๊ะ
แทงว่าเพื่อนนั่งมาถอย
เออ
ของหาเงินแห่ก็ปิด
<laughs> แต่สิหาแต่เงินน่ะบ่แซงแต่สิบ่มาหาเล่นน้ำหมู่แล้วบ่
นางว่ามือแรง
มือแรงอีแหละจะเปิดปฐมฤกษ์อีแหละ
มือแรงมีทั้งวงดนตรีมีทั้งหมอลำเลยพี่น้องเลย
จากที่เบิ่งอันใดก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลายอย่างแล้วเกิด
รอบแรกฮะกับเต้ยนะฮานซะก่อน
จ้า
เต้ยนะฮานเต้ยบ่ฮอดวงดนตรีแจ้งกึก
คือสิบ่ได้แจ้งของกันว่ารับเรื่องนะ
เนาะบัดเขาลำเขาโศกแล้วก็ไปแล้ว
เออ
มันเจ็บนิดหน่อยที่เผา นี่มันขึ้นเพราะว่าปวดจนปวดฮอดมาจีน
เอาสิมัน
รีบบ้านก็ซ่อมเมื่อวานแล้วก็ซื้อมีดมาปวด
เออ
กับเป็นเลย ว่าเห็นมาแต่เช้า เราเอามาเอาซีนมาส่งสวัสดิ์
เออนั่นนะ
เอาส่วน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวปุ้นจ้า
ลาไป
ข้าวปุ้นเส้นเก่าเส้นเคยจากงานใดงานนั่นเนาะ ต้อนรับด้วยข้าวปุ้นจ้าซีนบ่อยากดอกอยากกินแต่ข้าวปุ้นนี่ละ
แม่น มีงานนี่เขาจะต้องเน้นข้าวปุ้นงานหยังก็แล้วแต่เนาะ แต่ขั้นบุญบ้านนี่ข้าวปุ้นแค่แน่นอนค่ะ
ข้าวปุ้นมาก่อนจะบ่ว่างานใดคือกัน อาหารขายเครื่องละลายเนาะ
แม่น มันหาบ่มีอัน เสื้อผ้าที่มันเตะตายได้จักชุด
มีแต่แบบอันเก่าๆสุดบนนะ
เออทุกคนพอกันแล้วมันจะละมาแล้วบอก
ขาย
ทำลากัน
เออ
เพื่อน
เพื่อนว่าอามาลาไปลาดเด้อ
สบายดีเด้อเอาเห็น
สวัสดีจ้าเจ้าภาพ
บ้านหนาหนาคือเป็นสีชมพู
มันเป็นน้ำกองซอย
เกี่ยวข้าว
กองอ้ายนะมัน กองอ้ายนะมันเหลือง มาเลยจ้าพี่น้องตูดกินสวรรค์มื้อนี้นะ
จ้า ข้าวปุ้น ซี่น่ะบ่ได้เฮ็ดอายจังไปล้วน
อืมเจ็บแถว
อืม
เอา
กินข้าวปุ้นกันแล้ว
หรือว่าสิกินปีกเอาอะไรเอาไปอย่างเนาะ
อืม
เธอไว้รับแขกเธอรถแขกเธอจะมาไล่
บ่มีไผนะมีแต่ซุเจ้า
ทางบ้านน้ำมงสีสว่างเลย
บ่โหซุมื้อไผนะ
ทีมงานหัวหน้าเจ้าเลย
บ่มีมาถึงที่น่ะ
บ่าวบอย
ใช่ให้หลาย น้ำนี่
นะ
ยายรุ่นบ่
บอกเราอยู่แต่เราบอกไป พักเบิ่งแต่เราบอกไป
กะปิจ้า
เฮาว่าแซ่บเนาะคนดี คนแห้งอีหลีนะ
ไก่จะโตลอย
ฮะ
ไก่จะโต
ไก่สองตัวจ้าตีนไก่
ไก่ปูเหรอ
กับสอง
เพชรยกมาพริกนี่
ทีมหนึ่งค่ะ
<laughs> เป็นตาเพชรแต่พี่น้องบ่ได้กว่า
เอ้า มันเข้าโพสแล้วมันคือบ่เห็นสัตว์มันคือเป็นอะไร
เออ
เป็นอะไรบ่
เออ จะมันเป็นหยังเมื่อวานนี่ข้อยก็ว่าจะมันเป็นหยัง มันเป็นเห็นของมัวๆน่ะ
แต่เมื่อเช้าของเธอมันมีขึ้นมาอยู่บ่วันที่สิบสองสิบสามอ๋อ
เออขึ้น
เดือนละแล้วได้พัน
มันจังสิเปิดให้ฟังโฆษณานะ
อันอัตโนมัติเพิ่นว่า
เดือนวันที่ผ่านมานี่ได้พันบ่
เจ็ดร้อย แต่ค่ะภาษีแต่น้อยหนึ่งพันสามเดือน คุณสิไปได้เงินเนี่ยพวกเขาลงทุนเป็นบ่
เออแต่สิเป็นไปแต่ละมื้อ เดี๋ยวสิบโมงสิบเอ็ดโมงเขาจะไปแห่ผ้าป่า เขาแห่ผ้าป่าก็
มือแรกเฮาสิมาเต้นนะหมอลำ เอ้ย วงดนตรีนี่เขาให้อันซื้อเบียร์เขากินบ่หรือว่าจั่งใด
ขนาดจะมีขายที่บอกในงานเขามาขายหรือเขาจ้างมานี่นะ บอกว่า
เขาจ้างมาหรือว่า
เขาจ้างมาหรือเขามาลงอันนี้
คือจังว่าประมูลมาบ่ คือจังว่าบ่ฮู้ว่าจ้างหรืออิหยังมาแต่ว่าประมาณแปดหมื่นแล้วมันเหลือแต่หมื่น เพิ่นว่าอย่างนี้นะ
เขาประมูลมากกับเขาก็ซื้อเบียร์เขากิน
นั่น
เบียร์แพงค่ะ
เบี้ยแพงจากแค่ละพันสองเปล่าโลด
หรือว่าหรือว่าเขาลงมาเอารายได้อยู่ในนั้นเอา
จ้าง
มันก็จะสองกระป๋องมันก็ไปกิน
อยากรู้รายละเอียดเลยนะเพราะว่าคันคนอื่นแล้วผู้เขามา แต่ว่าเห็นนั่นแม่ยายนางเว้านะว่าเขาประมูลมาเหลือแปดหมื่นแล้วมันเหลือแปดหมื่นแล้วเขาเอา เขาเว้านะ มีพ่อครัวน่ะแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ได้
ไป
อันพ่อครัววงดนตรี เขาลงไปถ่ายคลิปอยู่นี่เพิ่นเลยว่าเอื้อยจะเฮ็ดช่อง YouTube บ่เขาเลยว่าแม่นมาแล้วล่ะเพิ่นสิมาติดตามเพิ่นเขาเลยถามว่าเจ้าก็เฮ็ดบ่ข้อยก็เฮ็ดทำบ่ให้ผ่านว่าซั่น
อืม
แล้วเราน่ะบ่มีเวลาถ่ายคลิปมีแต่อยู่ในครัวเราเฮ็ดเช้าเพลแลงเลย
ของเป็นบอกพวก
ข้อยก็เลยบอกเราว่าเออเราหล่อนแหละ ข้อยบอกแล้วว่าให้เราน่ะ
เพื่อนสาวหรือเปล่า
เป็นสาวหรือเปล่าวาน
ตั้งกล้องไว้ อยากลงทุนแต่ว่าเนาะ
ดูดีๆนะลูก
เรา
มิแต่ว่าล่อล่อเพราะว่าเพื่อนเจ้า
แล้วแบบอยากถ่ายคลิปแล้วมีเวลาเขาเลยบอกให้แล้วให้ใส่ขาตั้งไว้เจ้าก็ไปถ่ายเอา
เรามีเมียเราก็จะ
อยากเรา
พอว่าวงดนตรี
ถ้าแม่นถ่ายคลิปแบบ ต้องลงหนาจะดัง เนาะ ต้องเฮ็ดเพจแบบนี้นะ ต้องเฮ็ดเพจจะเฮ็ดง่าย
เฮ็ดเพจนะไผเฮ็ดเจ้าปังหรือเฮาปังเฮาเฮ็ดนะ
มาลองเบิ่งปะ
แต่มันหลายอย่างนะเราเข้าไปเบิ่งอันนั้นนะ เบิ่งวิธีเราก็รู้ว่า
อย่างที่สอง
พูดถึงก็ YouTube มันมันผ่านเร็วกว่าเพจ
ย้อนเนี่ยเจ้าเดียวมันได้เบิด เงียบงอกเงียบงอก
ไว้กว่าติผู้ติดตามเท่าใดเป็นหมื่น
ติดตามหมื่น
เพจ ผู้
ฮะ
หมื่น
เพจนี่ผู้ติดตามหมื่นบ่ แล้วก็ อิหยังแหน่นะ
คือว่าวิวสองแสนบ่สองแสนสี่คือว่า
โอ้
มันพอแต่เวลามันนั่น อีหยัง แต่มันคนเฮ็ดง่ายดีเนาะ
เออน่าสิน่ากลัว YouTube อยู่ ไปเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อยายมา
อ่ะเด้อกินอะไรเด้อทางนี้นะเด้อ
นะป้า ถ้าพี่นะป้าแล้วมาก่อนหมู่เราแล้วบ่มีห้อยมันสิกินแต่แดงๆก่อน มากินเลยนะคะบริการเองค่ะ
เออ
แล้วเหรอบ่
ลงไปอันนี้ได้เช้าคือบ่เช้านี่นะ
แจกหกนาทีเบิด
กับมือ ให้กับมือพี่น้องเอ้ยมุมนี้ให้กับมือเออ
มึงมาเจ้าคือเห็นเมื่อแต่โคนในวัน เขาแหวนส่งมันมาแช่เขา
อ่ะพักโฆษณาจักเล็กหน่อยพี่น้องจ๊ะ
หมู่คนกันเกือบพันด้วย
เอา
ผู้จะผู้จะเอาไปขายใน ย่านกับพระตาย
พวกมาขายอันญาติบ่ตาย เขาซื้ออยู่กับโก้ไผซื้อกับโก้แหน่ติดต่อมาแหน่เฮือนสวรรค์มีกับโก้
มื้อนี้นะแห้งกะฮ้อน
เนาะ
เอาสองร้อยมึงอยู่ใส่ มึงอยู่
เฮ้ยกินแล้วก็หาย
ช่วงยังยังเงียบเนาะ
มาเล่นกินเลยจอย
บาย
คนแรก
บายบายไปแล้วแล้ว
บายบายแล้วก็สิทึมทำทึมทำพี่น้องเอิ้นยังเงียบอยู่จ้า
เฮือนไผเฮือนมัน
ตอนนี้
สวัสดิ์ในการรถแห่เพิ่นบ่ทันมาตอนนั้นเพิ่นกำลังโทรตามรถแห่อยู่
เช้า อืม
แต่สวัสดิ์มีรถแห่แล้วพี่น้องเอาเรื่องว่ามาฝากกินแต่เช้า อืม
มาปลูกกินพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
อืม
กุบกินเลยเนาะ
อย่ามาว่าสั้นๆเด้อ
อืม
ฉันมาส่งสิเฮ้ย
เออ
จักหน่อยกะ
เป็นแม่ครัวแม่ค้า
ฉันมาส่งสิยันวันผ่าสิแขกมา
จักหน่อยเราก็สิได้ลงไปแห่
แต่ตอนนี้ก็อยากโบกมือลาอยู่เด้ออันนี้นะเด้อ
แห่ผ้าป่าแห่
อยากลากแต่มืออัน
นี่จักโมง
ทัดพนม
นวล
จ้ะ
นี่จักโมง
อันว่าบ่ายเขาเลยว่าสิบเอ็ดโมง
สวรรค์ว่าสิบโมง
สิบโมง
เนี่ยมันสิบแล้ว
แห่ แห่ผ้าป่ากับยกยอดช่อฟ้าบ่
เนี่ยสิบสี่โมงแล้วโอ้ยสิบโมงสิบสี่
อ่าหากระตือน
มักกะทายก
ไปอยู่บ่
ในทางที่ ของเขามา
มักกะทายกเอื้อบ่มาบ่
อ๋อเหรอ
อ๋อเขาบ่ได้เชิญโตมานั่งเว้านำบ่
มากระทายก
เอ่ออืมอ่า
สิหยังวะศีลวัตร
ศิลวัตร
แม่นบ่
สารวัตร
เป็นไงแซ่บไหมพี่
สารวัตรศีลวัตร
แซ่บ
นางเบิ่นซองเลยนะกินข้าวเปียก
เรื่องจองแล้วจ้า
ข่อยมื้อนี้จับเดี่ยวแต่เช้าข่อยกินกับผงไว้แล้วนะแล้วลังกลับมาอีก
ว้าเธอคือเก่งอะ
ก็หางสองยังไปกินข้าวเช้า
ฉันก็ห่างเขากัน
เราก็บ่ได้กินข้าวเช้าคือกันแต่เรา
คือกะ
ปกติมันกินข้าวเช้าแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมง
แต่เรากินได้
เฮากิน
สองจับมั้งเรากินมัน
กูมือให้กับพ่อพ่อกิน
อันอยากข้าวปุ้นอันใส่ตีนไก่นี่ตั้งแต่ตั้งแต่ส่งบุญบ้านที่ใดวะเริ่มบุญบ้านในต้นเดือนเดือนนี้ คันสิเฮ็ดก็คือสิฮอดบุญบ้าน
เฮ็ดบุญบ้านซะแบบ
นะก็เลยบ่ได้กิน ก็เลยเห็นว่าเฮ็ดแซ่บๆก็อยากกิน
มันก็เข่าแห้งแล้วก็ยังจะรุ่น
จำได้บ่ที่เราไปยกยอดเสาผ้าอยู่บ้านบ่าวเอื้อน่ะ ไก่ต้านแล้วไปเว้าเก่งๆอะ
เป็นไง คู่บ้านพ่อใหญ่นี่นั่น
เอาเจ๊ตุ้ยก็เห็นมา
อืมเดี๋ยวตู้อยู่บ้าน
มันก็ ก็บ่ทันสิตื่น
อยาก
บ้านได้ตื่นดอก
คนสวยเนาะ
เพิ่นมีอีเวนต์
นี่
อีเวน
เพิ่นมีอีเวนต์
เมื่อคืนนี่นางย่ามครัวเว้าง่ายๆซะเอ้า
จ้า
นั่งเป็นอีกล่องร้านบ้าน
นางเป็นกองร้อนบ้านช่วงเนี้ยเขาให้นางไปย่ามครัวย่ามครัวบ่อยๆในช่วงเนี้ย ไปย่ามครัวบ้านหน้าหว่า
ไล่ ไปไล่ผีในครัว
เอ อ
อ่าพี่หลอกบ่
เออถ้าเจออยู่ในครัวอย่าว่านางเฮ็ดหยังนางเฮ็ดหยังนางไปย่ามครัว
จ้า
อืมโอเค เมื่อคืนนางก็ไปย่ามครัว
แล้วไปงานอะไรสั่
หืม
นางก็เลย
แล้วไปงานกับไผ
กันหลายคนอยู่นั่นแหละ
กับผู้สาว
กับบ่น้อยเฮ้ย
กับผู้บ่าวนุ่มผู้บ่าวน้อยแหน่
พอบ้านแต่งเราบ่
อืม
บ่แต่งกับไปเฮ้ยมันไม่บอกว่าน้อง
อืม
กันอยู่ในครัวมีผู้บ่าวน้อยมาแต่งนางก็ไป
อืม
เออ
ผมเลยอยากไปเนาะ
เออ
โอ้มาจากแคนาดาผู้ใด
แคนาดาแบบ
อืม
บ้านเฮาว่าแบบภาษาฝรั่งแบบแคนาดา
อืม
ออสเตรเลีย
ให้จะเพิ่นนำ ชิมก่อน
ออสเตรเลียออสเตรเลีย
นั่งหาอยู่แล้วนะมาส่ง
แคนาดา อเมริกา
มื้อคืนกับพ่อเออกับกับพ่อ มื้อคืนกับพ่อขึ้นเบิดคืน มายามมื้อเช้ายังเมื่อย
เดี๋ยวต่ำเลย
บ่ได้กินข้าว
มานะ
กินตั้งแต่ตำตอนขึ้นไปนานแล้วก็ยาวมาเลยมากินข้าวอีกทีหนึ่งก็คือเกือบหกโมงอะเนาะ
คือว่ามาก็กินข้าวอยู่ หกโมง อืม
เมื่อได้บอกลูกนะลูกห้ามซื้อน้ำฮอดเจ็ดโมง
อืม
จากได้ถือไปนั้นยังติดลบอยู่
ถึงเท่าไหร่
สามสิบบาท
ไอ้เนี่ยบอกสามสิบแล้วมันฮอดร้อยนะนะน้ำเหยียบจนมันฮอดร้อยปู
อืมบ่ เกิดหันกับบ่ถือ
ถือก็เป็นหยังถือก็ติดลบเขาตลอด แต่ เวียด
อ้าวซื้อมาตั้งแต่ข้าวไหนจักเดือน
คันเว้าก็คันเว้าว่าซื้อก็บ่ต้องซื้อเวียดซั้นเรารอท่าซื้อก็คือจั่งว่าไว้ซื้อลาว
มันผัดอันนั้นเนาะเฮ้ย
พันเลขพันมาออกเวียด
โลดฮะ
อืม
มันไม่ได้ออกนะเจ้า
ส่วนลายนะเนาะส่วนลายก็อยากถึงแต่เวียดแต่อันนี้นะ
เอาเว้าง่ายเลขเวียดมันออกแบบว่า
คันซื้อนะ
มันออกเลขออกเก้าเนาะ
อืม
มันออกอยู่กูชั่วโมง
เลขเวียดน่ะ มันออกทุกชั่วโมง
เอาจานหนึ่งทอง
อืม
หิมะอปอโมทนากาโตบน
บ้านนาหนองผือ อันนี้บ้านนาหอยปัง
จ้า
จักหลังคาเรือนบ้านนาหอยปัง
นิดหน่อยนะผมย่างลัดจัก
ลอยอยู่ประจำมาปะ
จักลัดมากหม่องใดวะ
ลอยอยู่
ร้อยหลังคาเรือนบ่
บ้านเฮา
ลัดมามามาดพวกก็
อันนี้นะ
บ้าน
สิลัด
บ้านตัวนี้นะ
นาหอย
มานี่แต่ว่า
เออรัดนี่ป้อมนี่
บ่อยฝ่าย
ป้อมเป็น
แต่ที่พออยู่กู
ไอ้ คือว่าตะกี้จะยังน้อยย่างมา
เดี๋ยวนี้ให้เจ๊ได้ขับพุ้นนำไปเลย
พ่อพาย่างลัด
บ้านใหญ่
เพื่อนย่าเพื่อนเก่าจักอยู่อันใดบ่ได้นะ
ตัวไหน
บ่จักจุเพื่อนจุเขาย่าแต่เก่าก็
ย่าตัวไหน
หม่องเก่า
ย่าตัวไหน ย่าอันพุ่นน่ะ
อืม
ข่อยไปที่หูเจ้าไปที่มาถามเฮาเลย
นั่นว่า
อือเฮายังสิหู
เอ้า
ย่าใส่
อยู่บ้านนั้นน้องพื้นได้สัก
ก็อยู่มานั่งคุยกันอยู่ในหมู่เฮือนกาบุญน่ะเด้เฮือนย่าตัวเก่าน่ะเฮือนอันไม่ใหญ่เฮานี่นะ
อยู่หม่องใด วางได้เฮือนเจ้าน่ะ เขายังไม่ได้เห็นอยู่เฮือนจ้ะทั้งขึ้นมาทาง
อันผู้อยู่ลุ่มนะ
เฮือนเก่าเก่า
เฮือนเก่าตะกี้นะ
อืม
มันก็อยู่ในเฮือนทำไมทำบุญน่ะเด้
วางไหนล่ะ
เอาคันบ่เห็นก็บอกหาสิถือซะบ่
อยู่วางได้
ก็อยู่ว่างอันอัน เฮาลงมาซอยเฮือนเฮาคู่มื้อนี่นะมันก็อยู่อัน
ทั้ง
ลงมาฮอดอันภาคเฮือนคันนั้นไม่ว่าลงมาน่ะเด้
จะใครไม่ว่า
อืม
นี่มันก็บ่ฮู้แล้วจ้ะ
แถวใด
แถวเฮือนพ่อบ้านบ่
คัน ซึ่งกันซึ่งกันกับเพื่อนพ่อบ้านนะ
เอออยู่แถวแถวกลุ่มเฮือนพ่อบ้านแถวนี้
แม่น ซึ่งกัน
ความคืนคอยตะกี้แบบผู้ว่าอยู่ทางบรรดาขนาง
บ่เลยอยู่บ้านใหญ่ บ่ได้อยู่บ้านนะข้าง คันหญ้าหญ้าตัวนี้นะเฮาบ่ฮู้ อยู่บ้านนี่นะ
อหย่างวะ
ก็สิบ่อยู่แถวกลุ่มเฮือน แม่พรบ่
เฮาบ่จักอันอันบ้านตัวนี้นะ
เชิญจ้าแขกผู้มีเกียรติ
เชิญจ้า เอ้ามาสิบเจ็ดแต่ฉัน เอาละพี่น้องแล้วมาห้องนี้กันเก็บภาพบรรยากาศ
กินข้าวปุ้นบุญบ้านแค่นั้น
กินข้าวปุ้นบนบ้านเจ้าวันแบบเพียงสำนีแหละพี่น้องเอ้ย
กันน่ะ
มาติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันสมองหน้าบ่ไปอืมเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวชั่วโมงหน้า
สบายดี